สวัสดีค่ะรพีพันธ์วงศ์กรวรเวชนะคะ กลับมาพบกับมีดีมาดูกันอีกครั้งค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่ซินเจียง ซึ่งความสวยงามของซินเจียงนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้ยินได้ฟังกันมาแล้ว ซึ่งตอนนี้อยู่ที่เขตทิวทัศน์นะคะ ทัศนียภาพป่าหูหยางค่ะ ซึ่งป่าหูหยางนะคะ ถ้าจะมาชมความงามจริงๆเนี่ยน่าจะต้องมาในช่วงฤดูใบไม้ร่วง เพราะว่าด้านหลังนะคะ ที่เห็นเป็นกิ่งกิ่งก้านที่อาจจะดูแห้งแล้งนิดนึงเพราะนี่คือหน้าหนาวนะคะ ใบไม้ต่างๆได้ร่วงไปหมดแล้วค่ะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลที่อาจจะดูแห้งไปหน่อย แต่ถ้าคุณผู้ชมลองนึกดูนะคะ ถ้าในช่วงฤดูใบไม้ร่วง โอ้โห ผืนป่าข้างหลังนี่ค่ะ จะเป็นสีทองเหลืองอร่ามสวยงามมากแน่นอนค่ะ ซึ่งป่าหูหยางนี้นะคะ ต้องบอกว่าถูกโอบล้อมไปด้วยทะเลทรายขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งทะเลทรายที่ว่านี้นะคะ ก็เป็นทะเลทรายเคลื่อนที่ที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกเลยค่ะ แล้วถือว่าใหญ่เป็นอันดับที่หนึ่งของจีนนะคะ ก็คือทะเลทรายทากลามากันนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ รอบๆตัวดิฉันนี่ก็คือต้นหูหยางทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ บริเวณนี้จะเป็นจุดที่น่าชมมากเลย ก็จะเป็นสีเหลืองทองอร่ามนะคะ ซึ่งต้นหูหยางนะคะ ชาวจีนให้ความชื่นชมกันมาก เขามีพลังชีวิตที่พัฒนาตนเองไม่หยุดยั้งค่ะ เมื่อเจริญอยู่ที่จุดไหนแล้วนะคะ ก็จะพยายามเจริญเติบโตต่อไป ซึ่งเจริญเติบโตได้ดีในทะเลทรายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นต้นไม้ที่พลังชีวิตเนี่ยมีความอึดมากค่ะ ทางเดินนี้นะคะ ไกด์เขาแนะนำว่าเป็นทางเดินระยะทาง ห้า กิโลเมตร ที่จะทำให้ผู้ที่เดินนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องสู้กันหน่อยค่ะ ที่เราต้องเดินกัน ห้า กิโลเมตรนะคะ คุณผู้ชม ก็เพราะว่าจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือ การขี่อูฐค่ะ หรือว่าขี่ม้าในทะเลทรายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ รีบเดินเดินไปเลย เราจะไปขี่ม้า เราจะไปขี่ม้า ต้องท่องคำนี้ไว้ในใจกับระยะทาง ห้า กิโลเมตร <laughs> ว้าว <laughs> ไม่กล้าปล่อยมือเลยเพราะว่าสูงมาก <laughs> ฮึบ
对，
好了，
好了，然后这个
我不能自己骑啊，你要
没关系，没关系，你这个
哇
你把它拉住。好好，我帮你。
哇！<laughs> โชคดีจังเลย ได้ขี่ทั้งอูฐขี่ทั้งม้าเลยค่ะ <laughs> ตุ้ยมา ตุ้ยมา <laughs> วางนาลีลา ว้าว
Ready, go!
โอเค谢谢สำหรับผู้ที่มาพักค้างคืนนะคะ นอกจากกลางวันจะได้สนุกกับการขี่ม้าขี่อูฐแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีการแสดงโชว์ร้องรำทำเพลง สำหรับใครที่พักค้างคืนนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่ากลางคืนจะเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวค่ะ เพราะว่ากิจกรรมกลางคืนนะคะ ก็สนุกไม่แพ้กันเลยค่ะ